อนาคตทางรอดอุตสาหกรรมอสังหาไทยจะเป็นอย่างไร หุ้นอสังหายังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณจิ๊บครับ
สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ จากเพจอสังหาเรื่องจิ๊ปๆนะคะ แล้วก็อยู่บริษัท Wealthiness Estate ค่ะ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษาการลงทุนอสังหาค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทของจิ๊บเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นบริษัทจิ๊บเองค่ะ
ต้องบอกกันนะครับว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลค่อนข้างจะ insight มากๆ เพราะว่าจิ๊บทำงานกับ Developer หรือว่าคนพัฒนาโครงการเลย แล้วก็ได้เห็นการทำงานอะไรบางอย่าง ต้องบอกกันว่าไม่ได้เป็นความลับอะไรแต่ว่าเปิดเผยได้ แต่ว่ามีคนน้อยคนละกันที่จะรู้
ได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคือตัวเราเองอะอยู่กับหลาย ๆ ฝ่ายแหละ อยู่กับทั้ง Developer ที่เราทำงานด้วยอยู่ทั้งกลุ่มลูกค้าที่เป็น
ครับ
demand ในซื้อช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็อยู่กับแบงก์เพราะว่าเราต้องทำเรื่องของสินเชื่อให้กับแบงก์เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราเป็นตัวกลางของทุกฝ่ายในการทำธุรกิจอสังหาค่ะ
ครับถามว่าทำไมจิ๊บถึงรู้เรื่องอะไรมากมาย หรือว่าจิ๊บถึงรู้ข้อมูลอย่างนี้ได้ไง ต้องบอกกันว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาที่เขาว่าหนักๆกันเนี่ย จิ๊บเป็นยังไงบ้างครับ ยอดขายหรือว่าจำนวนหรือราคาทั้งหมดเนี่ยมูลค่าทั้งหมดที่ขายไปเนี่ยเท่าไหร่ครับ9 เดือนที่ผ่านมา
ก็9เดือนที่ผ่านมาเพิ่งทำตัวเลขมาค่ะอยู่ประมาณเอาถ้าเกิดรวมเคสที่มีการจองด้วยเนี่ยก็ประมาณเกือบ400ล้านบาทค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีเคส reject ของลูกค้าด้วยประมาณ60กว่าล้านค่ะ
โอ้ครับเห็นไหมครับอันนี้คือเหตุผลอย่างหนึ่งนะว่าทำไมตอนเนี้ยแม้แต่ แบรนด์เอ่ยเจ้าของคนทำคอนโดเอ่ยอยากจะมาคุยกับจิ๊บหรือแม้แต่ธนาคารเองเนี่ยอยากจะมาคุยกับจิ๊บให้จิ๊บช่วยเพราะว่าเขาหาลูกค้าได้เขาสร้างยอดขายได้นั่นเองครับ
อืม
แล้วตอนเนี้ยถ้าถามผมนะ เห็นชัดเจนเลยว่าคอนโดเนี่ยบางที่เนี่ยเลื่อนเปิดเลยบอกจะเปิดโครงการนี้เลื่อนเปิดเลยบางที่เนี่ยโอ้โหคุณเศรษฐาชัดเจนเลยท่านก็ประกาศว่าโอ้โหเก็บเงินสดแต่ก็ยังเห็นไปซื้อที่แปลงดีๆนะ
ค่ะ อืม ใช่แปลงแพงสุดด้วย
<laughs> แล้วอย่างเงี้ยครับคือตกลงเนี่ยธุรกิจอสังหาเป็นอย่างไรกันแน่เพราะว่าตัวผมเองในคลิปผมก็พูดไปแล้วว่า วัฏจักรอสังหาเนี่ยเป็นขาลงมาประมาณสักหลายปีแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแล้วณจุดเนี้ยทุกคนเริ่มฟันธงเหมือนกันว่าน่าจะเป็นขาลงของวัฏจักรอสังหาละจิ๊บมองอย่างไรครับ
<laughs> ค่ะ จริงๆอะอสังหาไม่ได้เพิ่งซบปีที่มีโควิดนะคือถ้าเกิดตัดเรื่องโควิดออกไปอสังหาก็ไม่ได้ดีคือปีก่อนๆมันก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะก็ซบเซาอยู่แล้วนะคะตามอันนี้พูดตาม
อ่า
fact เนาะพอมาเจอโควิดแน่นอนมันกลายเป็นซึมเศร้าพี่ที <laughs> คือ
<laughs>
มันหนักกว่าเดิมด้วยความที่อสังหามันเป็นภาคธุรกิจถึงแม้ใครจะบอกว่าเป็นปัจจัยสี่
อืม
อสังหายังไงก็ต้องอยู่อาศัยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการซื้ออสังหาต้องใช้เงินมูลค่าสูงซึ่งก็ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนหรือมีเงินสดที่มากพอในการซื้ออสังหานะคะ
อืม ครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมากลายเป็นตัวกระตุ้นและผลักดันให้ Developer หลายๆเจ้ามีการปรับตัวที่เห็นได้ชัดแบบก้าวกระโดดนะคะอย่างเช่นเรื่องของอสังหาเนี่ยปกติเวลาเราจะไปดูอสังหาต้องออกไปดูบ้านออกไปดูคอนโด
อ่า อืม ไปเห็นจริง
แต่สุดท้ายตอนนี้อสังหากลับถูกมาออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายคอนโด เราเคยเห็นคุณโก้อนันดานี่ขออนุญาตพูดเอ่ยชื่อไปเลยละกันเป็น case study นะคะ ก็เอา CEO มาไลฟ์ขายคอนโด
อ่า
ซึ่งมันคงไม่ได้เห็นถ้ามันไม่ได้เกิดโควิดนะคะ
อ่าใช่ครับ
คุณเศรษฐาเองออกสื่อออนไลน์เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของยอมรับสถานการณ์จริงๆแบบแมนๆเลยว่ายอดขายเราขายได้เยอะนะ เราขายได้ดีเพราะอะไรเราลดกันแบบ
อืม ไม่เอากำไร
ไม่เอากำไรอะค่ะยอดขายเยอะเป็นประวัติการณ์แต่ในขณะเดียวกันกำไรมีไหมไม่มีนะคะ
เออเอาเงินสด ครับ
<laughs> เขาแมนๆอย่างนั้นเลย
แล้ว ข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือพอได้ยอดขายแล้วมีเงินสดแล้วเนี่ยยังมีการปลดคนอีก
อ่ะถูกต้องก็คือลดจำนวนคนไปเพราะว่ายิ่งช่วงโควิดมันเห็นชัดเจนว่าใครจำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อองค์กรอันนี้ก็พูดตรงๆ
อ่า อ่าใช่ครับ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแล้วอสังหาหนักอย่างไรเดี๋ยวผมขอบอกกันนะเท่าที่ผมรู้เดี๋ยวจิ๊บเสริมได้ครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ
อืม
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหนี้ครัวเรือนสูงอยู่แล้ว
ค่ะเข้าใจเลย
สองก็คือราคาอสังหาขึ้นมาเยอะแล้วก็ธุรกิจเขาเรียกว่าการเก็งกำไรอสังหาก็บูมกลายเป็นว่า พอดูตัวเลขนะเนี่ยผมเคยเห็นตัวเลขบางทีเนี่ยคนถือครองอสังหาเนี่ยบางทีเนี่ย1.5ถึง2.5หลังต่อคนแปลว่าเฮ้ยคนอยากซื้ออยากได้หรือเก็งกำไรเนี่ยเขาซื้อไปหมดแล้ว
อืม อืม อือหือ
อย่างที่ 3ก็คือแนวโน้มอสังหาตอนนี้มีการลดราคาลงมากอันนี้พูดถึงหลายปีก่อนนะ
ค่ะอืม
อย่างที่4ก็คือ supply side ก็คือจำนวนคอนโดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเยอะมากจนเขาแบบเฮ้ยคนไทยซื้อไม่ไหวแล้วเลยเปิดช่องนักลงทุนจีนเนี่ยเข้ามาซื้อเถอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าถูกต้องเลยคือที่ผ่านมามันอยู่ในช่วงที่อสังหามันจะมีช่วงอู้ฟู่อู้ฟู่ในที่นี้ก็คือสร้างอะไรมาก็ขายได้หมด
อืม วัฏจักรขาขึ้นราคากำลังขึ้นด้วย
ขึ้นขณะที่ว่าคอนโดตารางเมตรละ200,000ถึง350,000เป็นเรื่องปกติ ในเมืองในสุขุมวิทในสาทรนะคะ
ครับ
จนทุกคนน่ะทุก developer สร้าง luxury มาเพื่อตอบโจทย์ demand กลุ่มนี้แต่ลืมคิดไปว่า demand กลุ่มนี้ก็มีจำนวนกระจิ๋วหลิว พอสมควรคือพอซื้อไปแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อซ้ำ
จำกัด ใช่
และอสังหาโดยเฉพาะประเภทคอนโดเป็นอสังหาที่เขาขายก่อนสร้าง
ใช่ครับใช่ใช่
2-3 ปีที่แล้วมีการคาดการณ์ใครจะรู้ว่าเกิดโควิดจิว่ามันไม่มีใครในโลกนี้รู้ว่ามันจะมีโรคนี้ขึ้นมาแล้วทำให้ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกมันสั่นคลอนขนาดนี้
ไม่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้อสังหาที่มันเป็น Luxury Project มาเสร็จในช่วงโควิดโอ้โหมันเกิดกระแสเลยว่าราคาที่เคยอยู่บนฟ้ามันคือราคาที่ทำกำไรไปเกินควรเนี่ย
อืม
หรือบางอันสมเหตุสมผลก็มี
อืม
มันกลายเป็นว่าช่วงโควิดปรับราคาลงมาเพื่อเอาแค่ทุนกลับมา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดจิว่ามันก็มีข้อดีคือเรายิ่งทำให้เห็นเรื่องของราคาที่ว่ามันกลับมาสู่วัฏจักรที่เป็น demand supply และควบคุมกลไกราคาให้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น
อ่า อ่า สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลจาก 300,000 มันลดมาเหลือ 220,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นในยุคโควิดซึ่งเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไม่เคยคิดเลยนะว่าอสังหาจะมีส่วนลด 30-40% เกิดขึ้นมันไม่ใช่ซาร่ามันไม่ใช่สินค้าแฟชั่นน่ะแต่มันเกิดขึ้นในยุคโควิด
อ่า
และที่สำคัญคือเราเห็นการปรับตัวของ Developer ก็คือว่าชะลอการเปิดโครงการอย่างที่พี่ทีว่า
อืม
ช่วงมกราจิ๊บเดินสายในการที่ไปงานแถลงข่าวเพื่อเก็บข้อมูลว่า Developer ไหนมีการพัฒนาโครงการอะไรบ้าง จะมีการ joint venture กับนู่นนี่นั่น
ครับ
จีนญี่ปุ่นฮ่องกงนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด รวมถึงโปรเจกต์ที่เป็นทั้งแนวสูงแนวราบและ
อืม
plan ในการซื้อที่ดินเพื่อจะพัฒนาต่อไป
อ่าอันนี้คือก่อนโควิดนะคือเขาก็ดิ้นแล้วเขาก็ดิ้นแล้วหาจอยเวนเจอร์หานักลงทุนจากต่างชาติมาแล้ว
ก่อนโควิดเดือนมกรา ใช่ใช่ ใช่ คือมกราเนี่ยมันเป็นช่วงที่จีนอะเกิดละ แต่เราอะยังไม่ได้แบบ
อ่า ไม่น่าจะหรอกนะ
ไม่น่าจะคุมได้ แต่พอกุมภามีนเฮ้ยมันยาวอะมันยาวมันยาวไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแผนมันกลายเป็นพับโปรเจกต์ไปเลย หลายๆ
อืม
โครงการ โดยเฉพาะคอนโดแนวสูง ซึ่งมัน oversupply ในบางทำเลอยู่แล้ว
ครับ
และสิ่งที่ทำให้ Developer ตระหนักก็คือว่าคุณเป็นบริษัท Developer ไม่พัฒนาก็ไม่ได้
ไม่มีรายได้เข้าไงขายไปแล้ว
มันไม่มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณจะสร้างอสังหาอะไร ต้องเป็นอสังหาที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของ real demand
อ่า
investor เริ่มเริ่มกลัว
ไม่ไหวแล้วมีอยู่แล้วด้วยติดมือ
ไม่ไหวละ ต้องตอบโจทย์เรื่องของ real demand อย่างที่สองคือราคาที่สมเหตุสมผล คือซื้อตอนนี้ถูกไปอนาคตมันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก มันต้องเป็นราคาแบบนี้มันถึงจะเปิดขายได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่ developer เกือบทุกเจ้าทำก็คือการลดราคา แต่ก่อนเราบอกว่าเวลาขายอสังหาให้มองเรื่อง value ไม่ได้มองแค่เรื่อง pricing
อ่าใช่ครับใช่
เอา value ไปขาย location developer service ส่วนกลาง
อืม
มันหายไปหมดเลย มันฉีกตำราทุกอย่าง มันกลายเป็นว่าฉันต้องเอาตัวรอดโดยการแข่งขันเรื่องราคา
อ่า
โปรโมชั่นไม่เคยเห็นอยู่ฟรี 2 ปี อยู่ฟรี 3 ปี
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ทำไมถึงอยู่ฟรี 2 ปี 3 ปี รู้ไหมพี่ที อันนี้มันเกิดจากการที่จิ๊บวิเคราะห์นะ
อ่า ครับ
คือจิ๊บมองอย่างนี้ว่าอสังหาเนี่ยเวลาซื้อเนี่ย คนเป็น personal ไปกู้เงินจากแบงก์
อืม ครับ
แล้วเอามาจ่ายให้กับ developer
เป็นเงินก้อนมาสมมติ3 ล้าน
ถูก
ถ้าขายได้บอกว่ามีการซื้อปุ๊บได้มาแล้ว3 ล้าน developer ได้สามล้าน
ถูกถูกต้อง แล้วถ้ามันมีเป็นพันยูนิต
อ่า
มันก็ได้เงินจากแบงก์มา โดยเครดิตของคนที่ไปค้ำประกันคือเครดิตใคร
อ่าเครดิตของคนซื้อสิก็เป็นของเขา
ถูกต้อง ถูกต้อง กับการที่ว่าถ้าเกิด developer ไม่ยอมที่จะลดราคา
อืม
ยังดื้อ ยังแบบ โอ้ ฉันจะขายราคานี้
อืม
ไปต่อไม่ได้
ไม่ได้สักบาท
ไม่ได้สักบาท เขาต้องถือคอร์สเรื่องของดอกเบี้ยที่เขาไปกู้มาสร้าง มันก็คงไม่มี
อ่า
developer คนไหนใช้เงินสดในการสร้างสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องยอมรับความจริง
โอ้โหไม่มีทางครับอืม
หนึ่งคอร์สในเรื่องของการกู้เงินมาสร้างสองเรื่องของโดยเฉพาะคอนโดอะค่ะ มันจะมีค่าส่วนกลางที่ถ้าเกิดสมมติยังไม่โอน
อ๋อ
developer ต้อง support ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ค่าลิฟต์ค่าไฟ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาเครดิตของคนลูกค้าที่ดี มากู้เพื่อไปเอาเงินจากแบงก์แล้วมาจ่ายให้กับ developer เขารอดไหมคะ
เออรอดได้กระแสเงินสดด้วยแล้วถ้าถามมุมผมอีกมุมหนึ่งนะก็คือถ้า
ถูกต้อง
developer ไปกู้เนี่ยดอกเบี้ยคือ business
แพงกว่าถูกต้อง
แต่ว่าถ้าผมกู้ไปซื้อคอนโดซื้อบ้านมันคือดอกเบี้ยบ้านไง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
2% แล้วแบงก์บอกเอ้ยเดี๋ยวแบรนด์บอกแบรนด์จ่ายให้เจ้าของคอนโดจ่ายให้
ใช่ ใช่
กลายเป็นว่าอีกไงหนึ่งก็คือเขาสามารถกู้เงิน3-4 พันล้านได้โดยดอกเบี้ยถูกๆว้าว
ถูกต้อง โดยใช้ยืมมือของลูกค้าถ้าจะพูดแบบว่า
อ่ะ
<laughs> อย่างตรงไปตรงมา
ก็ ต้องบอกว่าถือ win-win แล้วกันลูกค้าก็ได้อยู่
ถูกต้องได้อยู่ในราคาที่ดีนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างโปรโมชั่นพวกแบบอยู่ฟรี2ปี3ปีเพราะเขามองเห็นแล้วว่าลูกค้ากังวลอยู่แล้ว
อ่า
คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง1ปีนี้2ปีนี้แน่นอนลูกค้าอยากซื้อและเขามีเครดิตแต่เขาไม่อยากมีภาระในช่วงที่สถานการณ์มันยังไม่คลี่คลาย
รายได้ไม่แน่นอน อ่าเขาก็อยากเก็บเงินสด
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเครดิตของอสังหาค่ะ ถ้าใครเครดิตดีๆกู้ได้สมมติถ้าเกิดเป็น LTV บางทีมันก็ได้ 80% ซึ่งก็ถือว่าเยอะ
อืม
ถ้าเกิดใครเครดิตดีมากก็ได้ถึง 100 ถึง 110% สำหรับใครที่เป็น้บ้านหลังแรกและเครดิตดี
โอ อ่าครับ
ดอกเบี้ยตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องของธปท.
โอ้
บอกอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยนโยบายต่ำสุดในประวัติการณ์
ต่ำมาก ใช่
ดอกเบี้ยบ้านเฉลี่ย 3 ปีค่ะพี่ทีอยู่ที่ประมาณแค่
ครับ
2.4 ถึง 2.9
โอ้โห
นี่คือเป็นที่มาว่าทำไม ทาง developer ถึงสามารถ subsidize เรื่องของดอกเบี้ยให้กับทางลูกค้าได้
อืม
เขาไปกู้เองดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยธุรกิจ
ใช่ 6-7อยู่แล้ว
ถูกต้อง 2 ระบายสต็อกก็ไประบายไม่ได้
อืม
แน่นอนมันเป็น win-win situation คือลูกค้าเองก็รู้สึกว่า โอ้โห ถ้าไม่มีโควิด
คุ้ม
ฉันไม่มีสิทธิ์ได้ซื้ออสังหาราคานี้แน่นอน
ใช่
มันลดกันจนแบบรู้สึกว่าสงสารลูกค้าเก่าอ่ะ
อ่า
<laughs> พูดตรง
<laughs> จริงจริงอันนี้จากภาพที่จิ๊บเล่าให้ฟังมาครับอันนี้ตรงกับความเห็นผมเหมือนกันผมว่า
ๆอืม
รอบเนี้ยหลายคนบอกโอ้ยเดี๋ยวอสังหาจะล้มนะ
ค่ะ
เออแบงก์จะล้มผมกลับมองกลับกันนะผมบอกว่าอสังหาไม่ดีแต่ผมไม่เชื่อว่าจะล้มอาจจะมีบางแบรนด์ล้มแต่มันจะไม่เกิดลูกโซ่เพราะเราเห็นแล้วว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเปลี่ยน
อืม อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
business model อย่างเช่นรายใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาเรียกมี
อืม
recurring income เขาไม่ได้มาสร้างแล้วขายอย่างเดียวแล้วเขาเริ่มมีออฟฟิศเริ่มมี
อืม ถูกต้อง โรงแรม
residential เริ่มมีโรงแรมให้เช่าแต่ตอนนี้ถามว่ากระทบไหมก็กระทบแต่เราเห็นได้ว่าเขากระจายความเสี่ยง
อืม ค่ะ อืม
แล้วยิ่งหลายๆแบรนด์ตอนนี้ครับเขาเรียกมี
อืม
financial tools หรือเครื่องมือทางการเงินเนี่ยเก็บกระแสเงินสดได้รวมถึงการใช้วิธีการเร่งระบายขายของไปก่อนอย่างที่จิ๊บบอกเนี่ยแต่คราวนี้ก็คือตอนนี้
ค่ะ ถูกต้อง
developer กำลังทำอะไรอยู่ครับจิ๊บ
โอเค ทำอะไรอยู่ต้องบอกว่า ทุกๆครั้งที่มีโอกาสได้ไปเจอผู้ใหญ่ในวงการอสังหา น่าจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเราวางแผนเป็นรายไตรมาส แต่ก่อนเวลาเราจะเป็นแบบ year plan
อ่า 3 ปี 5 ปีด้วย
year plan หรือแบบเป็น quarter plan 3 ปี 5 ปี แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารายไตรมาสหรือบางทีก็ต้องมาดูย่อยเป็นรายเดือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ในช่วงที่ผ่านมาคืออสังหาในช่วงที่ประมาณตั้งแต่เดือนกุมภาถึงกรกฎาสิงหายังขายดีอยู่
อ่า
ขายดีมากจนทุกคนพูดว่าทั้งแนวราบแนวสูงรายเล็กรายใหญ่หลายๆเจ้าที่สร้าง product ออกมาตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
อ่า
ยังขายได้แต่อสังหาประเภทที่ ลดราคายังไงก็ขายไม่ได้ก็มีนะ
แสดงว่ามี2กลุ่มที่บอกขายดีขายดีก็คือ
ถูกต้อง
product ดีจริงๆตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆเข้าใจลูกค้าจริงๆขายได้แต่ก็มีอันนึงลดแล้วลดอีกก็ขายไม่ได้
ถูกถูก ก็ขายไม่ได้ซึ่ง ตอนนั้นที่ลูกค้าแห่กันมาซื้อเนี่ยก็ด้วยกระแสที่บอกว่าเฮ้ยมันช่วงวิกฤตเนี่ยแหละคือช่วงที่ซื้ออสังหาในราคาที่ดีคุณไม่สามารถซื้อบ้านนี้ในราคา8ล้านได้นะถ้าเศรษฐกิจดีมันอาจจะ10ล้านทุกคนก็เริ่มออกมาซื้ออสังหากันในช่วงนั้นแต่ต้องบอกว่าพอทำไมตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลามาเนี่ยต้องพูดเลยนะคะกราฟมันมีกราฟชัดเจนถ้าจริงๆจะมีกราฟของ
อ่าโอกาส ครับ อืม
CBRE เลยว่าความต้องการในการซื้อของลูกค้าเนี่ยลดลง
อืม
กำลังจะบอกว่าอะไร เพราะว่า demand ของอสังหามันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเหมือนอยากไปซื้ออาหาร
อ่ะ
อยากทานอาหารหรือเสื้อผ้าที่มันเป็นแฟชั่นเทรนด์หรือธุรกิจอะไรบางประเภทที่เป็นกระแส แต่อสังหามันใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจซื้อนาน
อ่า
แล้วความต้องการซื้อ demand ทั้งหมดมันถูกซับไปในช่วงของโควิด
อ๋อโอเคจิ๊บก็เลยบอกว่าอาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากซื้อนะแต่เขารู้แล้วว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีน่าจะลงนะแล้วคราวเนี้ยพอตัวของโควิดมาเอยและเห็นแล้วราคาอันเนี้ยไหวแล้วก็เลยรีบเข้าไปซื้อมันดูดซับ
อืม ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
demand ไปหมดแล้วแล้วกลายว่าเดือนที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยยอดมันปักเลย
ค่ะ ใช่ คือมันลดลงแบบเราก็เอ๊ะตอนของจิ๊บเองก็เทียบกับตัวเองด้วยที่เราทำงานเราก็เอ๊ะเออว่ะแต่ก่อนคือลูกค้าโทรมารับไม่ทันอ่ะคือทำงานกันไม่ทันคือต้องบอกบริษัทจิ๊บไม่ได้ใหญ่ยอดขาย400อาจจะดูเล็กน้อยถ้าเกิดเทียบกับบริษัทใหญ่แต่พอบริษัทจิ๊บจะเป็นบริษัทแค่มีพนักงานไม่กี่คนนะคะแล้วเราขายกับให้
อืม อ่า ครับ
developer ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นกันหมดเราเริ่มไปพูดคุยเอ้ยมันชะลอตัวแล้วเราก็เข้าใจสถานการณ์เลยคือลูกค้าเองหนึ่งคือกังวลในสถานการณ์ชะลอในการซื้อ
อืม
นะคะอย่างที่2คือแบงก์ปล่อยกู้ยากขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ้อันนี้เป็นที่รับทราบ
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้การซื้อสังหาเนี่ยมันยากขึ้นอย่างที่3สถานการณ์ตอนนี้มันไม่รู้จุดจบของโควิด
จริงยากสุดแล้วตรงนี้แหละ
ซึ่งทุกคนออกมาหมดเลยว่ามันแบบมันน่ากลัวมากปีนี้แค่ซ้อมๆปีนี้
อ่ะ
เมื่อเช้าเห็นโพสต์ของใครไม่แน่ใจบอกว่ามีข่าวร้ายจะบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจปีนี้จะแย่แต่มีข่าวดีก็คือปีนี้จะดีกว่าปีหน้าของใครโพสต์ไม่รู้จะจำไม่ได้คือกลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมรับมือกับปีหน้า
อ่า <laughs> ใช่
อืม
ก่อนเกิดเรายังมีเงินสดเนอะเรายังมีสินทรัพย์แต่ตอนนี้มันเริ่มใช้ไปแล้วมันเริ่มร่อยหรอแล้วแล้วอย่างจิ๊บมองครับจิ๊บมองว่า
ค่ะ ค่ะ
developer ใหญ่ๆในธุรกิจอสังหาเนี่ยหรืออุตสาหกรรมอสังหาเนี่ยจะยังอยู่รอดไหมยังไหวไหมในข้อมูลที่จิ๊บมีตอนนี้ณตอนนี้นะครับข้อมูลเปลี่ยนได้
ก็มี2กระแส คือต้องพูดตรงๆว่าเวลาข่าวออกมาข่าวจะมี2ด้านข่าวที่เกิดจากการ PR ของบริษัท Developer กับข่าวที่เป็น fact ที่เราไปสัมผัสนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของวงการข่าวอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ซึ่งหลายๆเจ้าก็มีบอกว่าเฮ้ยจะล้มไม่ไหวแล้วนี่เยอะระบายสต็อกไม่ทันนะคะแต่บาง
อ่า
Developer เวลาเขาออกมา PR เขาก็บอกว่าเขามีนู่นนี่นั่นธุรกิจอื่นๆมา support เขายังโอเคอยู่ ซึ่งถ้าถามมุมมองจิ๊บอย่างนี้ละกัน Developer มีการปรับตัวที่ค่อนข้าง หนักแน่นเรื่องของการออกหุ้นกู้
เอาอุ้ย
ช่วงนี้ออกหุ้นกู้เยอะมาก
ใช่
ช่วงนี้รันบ้างดึงเงินสดกันมา
ดึงเงินสดกันมาก
2 คือถ้าใครคาดหวังว่าจะลดราคาเหมือนช่วงแรกอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะเขาเห็นแล้วว่ามันทำไปโดย้ที่กำไรไม่ได้
โอ หนีตายอะพูดง่ายจังหวะนั้นคือหนีตายจริง
หนีตาย หนีตายแต่ตอนนี้เหมือนแบบเรามีห่วงยางไว้ลอยคอละ <laughs> รอคอยที่มันจะกลับมาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นในลักษณะของราคามันจะลดแต่ไม่ได้ลดแบบเป็นสงครามราคาเหมือนในช่วงแรกนะคะ
ๆอืม
แล้วก็ยังมีเกิดกระแสคือโครงการที่เปิดใหม่ Pre-sale ที่ตอบโจทย์กลุ่ม Real Demand และราคาถูกจริงๆในช่วงราคาประมาณ 1-3 ล้าน ขายดีซะงั้น
อืมเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเมื่อก่อนเขาบอก1-3 ล้านขายไม่ได้ต้องขาย luxury
ใช่
เอากลับกันละ
มันกลายเป็นว่าคนที่ Luxury เริ่มเล็งเห็นว่า 1 ปล่อยเช่าช่วงโควิดกระทบหนักที่สุด
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มตลาดที่เช่าระหว่าง 25,000 ขึ้นไปมีการแข่งขันราคาเรื่องค่าเช่าสูงมากลดจาก 50,000 เหลือ
อืม
25,000 90,000 เหลือ 50,000
โอ้โห
แต่ตลาดที่เป็นกลุ่มผู้เช่า 8,000 ถึง 15,000 ลดนะแต่ว่าสมมติ 15,000 หรือ 13,000 มันยังรู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ยมันไม่ได้เป็นสงครามราคาเหมือนกับตลาด segment ที่อาศัยต่างชาติ
ยิวมันมากกว่า
ยิวมันมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็มีการปรับแผนทั้งสองส่วนคือกลุ่มที่เป็น
โอ้โห
real demand ที่อยู่อาศัยเองเงินก็สมมติเครดิตเขาอาจจะกู้ได้ 4-5 ล้านแต่เขาอยากจะ
ครับ
save ตัวเองก็คือ ฉันกู้ได้ 4-5 แต่ว่าฉันขอกู้สัก 3-4 เพื่อผ่อนให้มันน้อยลงแต่ก่อนอะมีเครดิตเท่าไหร่พยายามกู้เต็ม
อ่า
max กู้เต็ม max นี่คือนิสัยคนไทยแต่ตอนนี้มันเริ่มลดลงมาอย่างที่2คือนักลงทุนที่มองเห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วว่าช่วงโควิดอะไรที่รอดมันคือเศรษฐกิจดีมันก็ยิ่งรอด
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่ก็พูดง่ายๆคือคนอื่นตายหมดแล้วก็กินตลาดคนอื่นเขา
ถูกต้องนะคะนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าตลาดของ Developer เองตอนแรกมีข่าวชะลอขนาดนี้เลยว่าพฤกษาเองประกาศขายที่ตัวเอง5 แปลงในทำเลที่โคตรดีเลยพุ่งตรงแล้วมูลค่าแพงมาก
อ่า อืม
ก็มี question ว่าพฤกษานี่คือ top three ของประเทศแล้วแล้วใครจะซื้อจากพฤกษาวะ
<laughs> ก็กันเองเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหมอันนั้นก็คือเกิด question แต่ตอนนี้ก็คือบางแปลงเขาก็ดึงกลับมาไม่ได้ขายแล้วนะคะแล้วก็มีการหาที่ดินเพิ่มตอนนี้ถ้าให้บอกตรงๆคือ
<laughs> อ่า
developer หลายๆเจ้า
ยืนได้แล้ว
พุ่งตรงไปที่แนวราบ
ต้องบอกว่าผมเห็นนะความยืนได้แล้วเริ่มไม่กลัวแล้วเริ่ม
ค่ะ อืม
ลงทุนในโปรเจกต์ที่คุ้มๆแล้ว
อืม
แล้วก็ เปลี่ยน segment ใช่ไหมครับไปแนวราบโอเค
ค่ะ ถูกต้องแนวราบที่เป็น real demand จริงๆ ที่น่าจะขายได้พูดงี้ละกันแล้วก็ยังจะบอกนะคะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังมีหลายธุรกิจที่ไปต่อได้ดีและเป็น double ก็มี
อืม
ถึงแม้จะมีหลายธุรกิจที่ตายแต่เขาระมัดระวังเรื่องการใช้เงินมากๆและก็รอว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาอย่างจริงจังและตรงจุด
ใช่ อืม อ่าก็ยังรอความหวังจากภาครัฐอยู่งั้น
ทุกคนรอแหละ
ถ้าถามจิ๊บว่าอาจจะมี developer แบรนด์ดังๆล้มไหมมีโอกาสไหมครับต้องใช้คำนี้ดีกว่า
แบรนด์ดังๆคิดว่าไม่ใช่ในเร็ววันนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โควิดไม่จบแบบนี้และเราไม่เปิดตลาดให้ต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาได้และรัฐบาลไม่ช่วยยังคงไม่มีอะไรมาช่วย
อืม อืม
มีโอกาส
โอ้อาจจะแบบถ้ายื้อไป3 ปี5 ปีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่มันไม่ใช่เร็ววันนี้นะมันจะเป็นน้ำซึมบ่อทราย
อ่า เออเลือดมันไหลอะเลือดไหลอยู่
นะคะ เลือดมันไหล คือต้องบอกว่า developer แบรนด์ใหญ่หลาย ๆ เจ้า มีตลาดที่เป็นส่วนแบ่งของเรื่องของคอนโด เยอะพอสมควร
กำไรดีทำได้เลย
กำไรดีโตเร็ว แต่ในขณะเดียวกันอาศัยการซื้อจากต่างชาติ
ใช่
ซึ่งตอนนี้
อืม
จุก ๆ เลยจ้ะ จุก ๆ เลยจ้ะ
<laughs> เข้ามาดูไม่ได้ก็ซื้อก็ปะปายเข้ามาดูไม่ได้
ปะปายถามว่ามีขายได้ไหมออนไลน์ไลฟ์ขายขายผ่าน TikTok มันมี แต่มันก็ไม่ได้เป็น volume ที่มากพอที่จะซับเลือดของทุกคนได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้เข้าต้นคลิปเลย 3 สิ่งที่จะทำให้มันอยู่รอด เรื่องของตลาดอสังหาเนี่ยมันมีอยู่
อ่าที่จิ๊บบอก
3 สิ่งนะ
ครับ
สิ่งแรกที่เป็นแบบ factor ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ คือรัฐบาลต้องออกมาตรการที่ตรงจุด
เอา
และใช้ได้จริง
<laughs> ครับ
นะคะ คือที่ผ่านมามีการเหมือนประชุมแล้วก็เอาคนในวงการอสังหามาพูดคุย รับนโยบายแต่ทำจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อืม
ซึ่งแน่นอนนโยบายปลด LTV สักช่วงหนึ่งเถอะ2 ปี 3 ปีพอไม่ต้องปลดตลอดเข้าใจหนี้เสียเยอะแต่คุณน่าจะช่วยกระตุ้นก่อนในช่วงนี้
เออ อ่า
กระตุ้นอสังหาได้มันมีหลายธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง
อ่าเชนมัน
มันยาวมันใหญ่มันธุรกิจใหญ่
ยาวอืม ใช่
อย่างที่สองคือมาตรการลดค่าจดจำนอง ค่าโอน ค่าอะไรต่างๆ ตอนนี้เอื้อแต่นายทุนคือ developer resale อ่ะจะตายแล้ว คน
มือสองอย่างเงี้ยครับอ่า
มือสองจะตายแล้ว ขยายวงเงินหน่อยบอกจำกัดแค่ 3 ล้าน จำกัดไป 5 ล้านไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าการสนับสนุนการซื้ออสังหาจากต่างชาติเราได้สิทธิในการอยู่อาศัยเมืองไทย เช่นวีซ่า
อ่า
Thailand Elite
อ่ายาวหน่อยสัก2 ปี3 ปี
ใช่ซึ่งต้องบอกนะว่าเมืองไทยเองอ่ะ คนอยากมาซื้อยิ่งเราอ่ะคุมโควิดได้ดีอ่ะเขายิ่งอยากมานะ
ใช่ value สูงมาก
ทำซีแคมเปญเลยเป็นแบบอะไรสักอย่างให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมาซื้อที่เมืองไทยหนึ่งได้เงินจากต่างชาติเข้ามาสองถ้าต่างชาติมาอยู่แล้วเราทำเรื่องของการเขาเปิดประเทศบางส่วน แล้วก็ควบคุมดีๆอ่ะจิ๊บว่ามันน่าจะช่วยส่งเสริม
อืมให้เงินมันไหลให้เงินมันหมุน
นะคะ แต่ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละต้อง study ดีๆแค่นั้นเอง
ครับ
อย่างที่สองแบงก์
อืม
ภาคธนาคารต้องบอกว่าเราเข้าใจในความกลัวและความกดดันในเรื่องของสภาวะตอนนี้ ช่วงโควิดที่ผ่านมาแบงก์เข้มงวดที่สุด ตั้งแต่จิ๊บทำงานมาอันนี้ก็อยู่ในวงการมา 10 ปีแล้ว
ครับ
เป็นปีที่โหดที่สุด คือแบงก์ชาติมีกฎเกณฑ์มาแล้วแต่ละธนาคารมีกฎเกณฑ์เพิ่มเข้ามาอีก
อ่า
มันเหมือนเล่นเกมเลยพี่ทีคือผ่านด่านว่าเครดิตตัวเองได้เท่านี้แล้ว ต้องไปดูที่เครดิตของบริษัทด้วยนะบริษัทรอดไหม
อืม
คือเรามีเงินค่าจ้างอะแต่บริษัทแม่งล่อแร่แล้วอะ
เออ ดูบริษัทที่จ้างเรา
ถูก เราเครดิตดีมากเลย แต่บริษัทที่จ้างเราอะแม่งระส่ำระสายแล้วอะเขาปรับตกเลยอะคือมันยากมากแล้วก็อะมาเข้าหลักเกณฑ์ LTV อีก
อืม
ถ้า LTV ไม่ได้อะคนค้ำประกันคนกู้ร่วมคือ condition เยอะมาก เพราะฉะนั้นอาจจะผ่อนปลนแต่ยังเขาเรียกว่ารอบคอบแล้วกัน
อ่า
ใช้คำนี้ผ่อนปลนแต่ไม่ใช่แบบละเลยอะผ่อน
อ่ามันมีราคาที่ต้องจ่าย
ถูกต้องผ่อนปลนแต่รอบคอบในการพิจารณาเคสนะคะ
ครับ
มันก็จะช่วยได้เยอะ
อ่า
นะ ข้อสุดท้ายเลยคือตัว developer เองต้องเข้าใจและร่วมมือกันอย่างจริงจัง ถ้ารวมกันเราอยู่ ถ้าแยกหมู่เราตายนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าเท่าที่จิ๊บเห็นภาพอะ developer เดี๋ยวนี้ก็มีการเหมือนยกหูคุยกันหรือแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นสมาคมที่มันไม่เหมือนปี 40 ที่ต่างคนต่างยื้อ
อันนี้คือใกล้ชิดกันใครมีปัญหาอะไรจะเปิดอะไรไหมอะไรอย่างนี้
ใกล้ชิดกัน อะไรเงี้ยเริ่มคุยกันมากขึ้นให้เห็นถึงสภาพทางตลาด เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรื่องสงครามราคาที่ว่าหลายๆเจ้าก็รู้สึกส่ายหัวเหมือนกันเวลาที่ใครลดหนักๆแล้วเขาก็รู้สึกแบบเอาอีกแล้วมันมีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยdeveloper
ใช่ เออ
เองต้องร่วมมือกันในการที่จะหากลยุทธ์และวิธีการพึ่งรัฐอย่างเดียวก็คงเหนื่อยพึ่งแบงก์อย่างเดียวคงเหนื่อยตัว developer เองเนี่ยแหละที่จะต้องดิ้นนะคะก็จะประมาณนี้
ต้องดิ้น ใช่ โอ้ครับโอ้ขอบคุณจิ๊บมากครับผมว่าวันนี้น่าจะเห็นถึงความเสี่ยงโอกาสแล้วก็มาตรการช่วยเหลือที่จะทำให้วงการอสังหาเนี่ยคึกคักขึ้นมาได้บ้างครับผมชอบที่จิ๊บพูดมาเลยก็คือแม้แต่ในธุรกิจอสังหาดูเหมือนเป็นธุรกิจที่แข็งๆนะความต้องการของผู้บริโภคก็ต้องการไงแต่กลายเป็นว่าโควิดก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงใน segment ของตลาดเปลี่ยนแปลงความต้องการของลูกค้าอยู่เรื่อยๆธุรกิจไหนที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วธุรกิจนั้นถึงจะรอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนโดยศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนอสังหาจริงๆซื้อห้องมาปล่อยเช่าจริงๆหรือแม้แต่หุ้นอสังหาครับต่อไปนี้ในโลกของการลงทุนไม่มีอะไรง่ายๆไม่มีเงินง่ายอีกแล้วครับขอบคุณจิ๊บมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง ขอบคุณพี่ทีเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ